สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ กับบรรยากาศแดดแดดพี่น้องมื้อนี้ แดด สี่โมงแล้วพี่น้องสี่โมงแล้ว คลิปนี้ก็สิมาเติมน้ำมันพี่น้อง เติมน้ำมันสองจังหวะ รถเครื่องตัดหญ้าเฮาพี่น้อง เข็นโตสภาพก็ โดนพอสมควรพี่น้อง ก็เปลี่ยนอะไรบาง บางเดือนมาหั่นนะพี่น้องเปลี่ยนเดือน มาหั่นนะเปลี่ยนคาบูเลยเตอพี่น้อง คาบูพี่น้องคาบูมัน คาบูพี่น้อง เปลี่ยนมือพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันน้ำมันมันหัวอยู่นี่นะพี่น้อง นี่แหละมันหัวพี่น้องนะมันหัวมันก็ยักซึมอยู่พี่น้อง มีปัญหาเรื่องเรื่องก๊อกพี่น้อง เรื่องก๊อกน้ำมันพี่น้อง เราก็สิมีเติมว่า เติมเต็มถังนี่เราจะเติมเพราะว่า เราจะใช้สองทีเท่านั้นนะพี่น้องเติมจากฝาจากฝานะพี่น้องเติมถังน้ำมันนะนี่ เครื่องยี่ห้อเคนโตนี่พี่น้อง เติมเต็มถังเลยน้ำมัน ล่อลื่นจากฝาพี่น้อง น้ำมันพี่น้องสองปุกนี่พี่น้อง เราสิเติมน้ำมัน เท่าใดพี่น้องคลิปนี้ น้ำมันเราก็ซื้อมาเลยพี่น้อง ซื้อมาได้สองลิตร สองลิตรก็กลัวนี่แหละพี่น้องเจ็ดสิบบาท สองลิตรก็กลัวนี่แหละเราสิมาเติมพี่น้อง เติมเราสิตัดหญ้าแถวนี่พี่น้อง น้องคนละคนละข้างทางนะพี่น้องแม่นเบิดเลย ข้างทางมันเป็นภูมิเยอะนะพี่น้อง นี่คือเข้าเฮาพี่น้อง เข้าแบบ นี่แหละฝน แบบบ่มีน้ำพี่น้อง บ้านแห้งก็แห้งนะพี่น้องบ้านบ่มีก็บ่มีนะพี่น้อง นี่แหละคือบรรยากาศ บรรยากาศ มาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่ได้ตัดหญ้าให้เบิ่งดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าเราสิมาบอกเติมน้ำมันเครื่องซื่อพี่น้องเติมน้ำมันออโต้ลูปซื่อพี่น้อง เติมระบบหล่อลื่นซื่อ ถ้าเป็นสองจังหวะมันสิได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะพี่น้อง ถ้าเป็นสองจังหวะมันสิได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เราสิเติมเต็มพี่น้อง เติมน้ำมันก้อนรับแรกพี่น้อง ใช้ออโต้ลูปก็ได้พี่น้องเติมออโต้ลูปก้อนก็ได้ เติมน้ำมันพี่น้อง เราสิเติมเต็มถังพี่น้อง โอ้ โหมันน้อยหลายพี่น้องอย่างเงี้ยเลย ทุกหยดมีค่าพี่น้อง อย่าง อืม เนี่ยสองถือ จักหน่อยพี่น้องเต็ม เต็มพอดีพี่น้องบ้าน พี่น้อง น้ำมันสองที ยี่ห้อใดก็ได้พี่น้องว่าจะเป็นสองทีพี่น้อง เราใช้ฝ้านี่เติมพี่น้อง นี่เราสิกะเอา อยู่ประมาณข้อแรกด้วยพี่น้อง เกี่ยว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  เกี่ยวแรกพี่น้อง เกี่ยว นับจากนี้ไปพี่น้อง น้ำมันเต็มถัง พี่น้อง บ่เต็มพี่น้อง เสื้อซับนี่ เสื้อลายบดีพี่น้อง เสื้อลายควันลายพี่น้อง เพราะว่า ลิตรหนึ่งนี่เราจะใช้อยู่ฝาหนึ่ง แต่ว่ามันมันบอกฮอตลิตรพี่น้องเราใช้อยู่ซ้ำหนึ่ง ครอบนี่แหละพี่น้อง หนึ่งสองนี่แหละนี่ครอบแรงนี่แหละพี่น้อง ขีดแรงพี่น้อง จะเอาอยู่นี่พี่น้อง ถ้าลายมันมันจะเสียพี่น้อง ควันมันลายพี่น้อง ควันมันลายพี่น้อง เมียนอนไหลใกล้อยู่ อืม น้อง ก็ตัดหญ้าไปน้องบ้าน จะซ้ำนี่แหละพี่น้องเติมน้ำมัน จะง่ายๆพี่น้อง เติมน้ำมันออโต้ลูป รอง่ายเครื่องฟ้าก็ได้พี่น้องเครื่องฟ้าต่อ เต็มถังหนึ่งพี่น้องเครื่องฟ้าต่อถังหนึ่งพี่น้อง เหียไปเลยพี่น้อง เหียลายหยดเลยพี่น้องนี่นะพี่น้อง พาพี่น้องมาเติมน้ำมันพี่น้อง เติมน้ำมันออโต้ลูปเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าก็พี่น้องบ้านเนี่ยแดดลมลมตกละ ไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้าพี่น้อง คลิปนี้มา เติมน้ำมันให้พี่น้องเบิ้งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ มีอย่างสงสัยก็ แต่คอมเมนต์คือเก้าพี่น้อง